สวัสดีครับบ่าวเมืองเลยเคยอุดรมาพบมาพ้อพี่พ่อน้องอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มันนี่ออกล่าอีกคือเก่าครับ อาวุธมาสองชนิดครับอันนี้ทางน้ำด้วยครับพี่น้องนี่ อันนี้เป็นอาวุธทางบกครับ ใช้ลูกเหล็กคือเก่าแล้วครับบรรยุทธ์ออกเลาะคือเก่าพี่น้อง หนาวแห้งครับ บรรยากาศในเกาหลีตอนนี้ เดี๋ยวติดตั้งอุปกรณ์ก่อนนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นกาดกันมือครับ ขออนุญาตติดตั้งอุปกรณ์ก่อนเด้อพี่น้อง ล่มครับมื้อนี้ล่มวีวีเลยครับ ซึ่งอากาศก็หนาวก็เย็น ล่มก็ล่มมาใส่อีกเติมบัดนี้ วันนี้มื้อนี้วันหยุดครับพี่น้องออกปอออกเลาะคือเก่าแล้วครับ ว่าได้มีแนวอยู่แนวกิน มื้อนี้พ่อปลาเอาปลาพ่อนกเอานกครับ เอาเบิดทุกสิ่งทุกแนวครับ เอาอาวุธหนักมาสองชนิดสองอย่างเลยมื้อนี้ ไปครับพี่น้องบัดนี้ ย้อนแสงนะพี่น้องบางหนึ่งนี่เห็นตัวบักใหญ่ครับอยู่นี่ นี่มันนอนอยู่นี่ครับ บ่ทันได้ยิงซ้ำจักไปทางไหน แดดก็ส่องมาทางนี้เบิ่งบ่เห็นครับ ไปครับแม่น้ำใหญ่ครับมื้อนี้ บางหนึ่งสัตว์ นกเป็ดอยู่แจนี่บ่ถือมันซ้ำพี่น้อง อ้ายลมวีวีอากาศก็เย็นถ้าหนาวมันสิมีโตบ่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ แดดก็บ่ค่อยร้อนเด้อครับแดดก็ได้ ไปครับไปติดตามรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมายงามอยู่เด้ครับพี่น้องนี่ แต่ว่าลำบากในการเบิ่งตัวครับมันย้อนแสงครับ ถึงน้ำมันเลือกน้ำ เลาะไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง โอ้ลมแห้งขนาดสุดยอดพี่น้อง เนี่ยโอ้เห็นแต่นกเป็ดลอยเต็มอยู่พุ่นครับ เบิ่งพี่น้องนกเป็ดหลายเป็นหลายแท้ๆครับ ระยะมันไกลครับผม ยิ่งกันยิ่งบ่ถึกมันดอกครับ อากาศมันเย็นหลายบ่ปานคือบ่แล่นพี่น้อง มันก็สิมั่งประหยัดพลังงานโอ้ยเบิ่งนกเป็ดครับแตกบึ้มเลย หมายหมายงามๆเป็นตามีโตขนาดครับแต่ว่าบ่มีโตมาแล่น อากาศมันเย็นมันก็สิ จำศีลเขา ง่ายคือกบนี่วะ บ่หมานอีกแล้วว้ามื้อนี้ เอาละ อยู่แล้วอยู่แล้วพี่น้อง อยู่แล้วครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 หลุดครับหลุด หลุดหรืออยู่เนาะ โอ้ยเรียบร้อยหลุดแล้วครับ สงสัยเขาบ่เลิกเอ้ย หลุดแล้วหลุดแล้วพี่น้อง หลุดอีหลี สงสัยมันถือบ่จังหรือมันเข้าบ่เลิกของผู้นี่ พลาดแล้วครับพลาดตัวหนึ่งแล้ว หลุดได้จังไดนี่ เอาไหมครับเอาไหมพี่น้องเอาไหม น้ำมันขุ่นเริ่มเบิ่งบ่เห็นแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบางหนึ่งนี่เห็นเงามันแลนมาอยู่ครับ น้ำขุ่นแล้วครับ น้ำขุ่นกุ๊บเลยพี่น้องบางหนึ่งนี่ รุ่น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 เดี๋ยวล่อมาอีกรอบนึงครับ จังใดก็ยิงบ่ถึกแล้ววะ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง ประมาณสองโลครับ ใส่ประมาณสองโลครับพี่น้องนี่ สอดปัดเลยครับ ไข่เต็มท้องครับผม ผมเอาลูกออกก่อนครับ สองโลครับพี่น้องใส่ประมาณสองโลครับ กำลังงาม สุดยอดไข่เต็มท้องเลยครับ เนาะวันนี้ก็ได้ติดไม้ติดมือมาแต้มหนึ่งนะพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ นี่เป็นกับข้าวกับน้ำครับผม โอ้ ใช่ประมาณสองกิโลนะครับพี่น้องนี่ ตัวใหญ่ครับ ประหยัดกับข้าวไปหลายมือเติบครับผม ขอบบุญขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเอาไว้ติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม